Daddy Home ทู สงครามป่วนตัวพ่อสุดแสบคูณสองเรื่องราวภาคต่อของพ่อเลี้ยงกับพ่อแท้ๆที่ผูกมิตรกันแล้วแต่แล้วจู่ๆแก๊งคุณปู่ก็โผล่มาร่วมวงด้วยงานนี้จะอลหม่านกันขนาดไหนและจะปวดหัวเวียนเฮกันเพียงใดถ้าพร้อมแล้วมาฟังสปอยกันได้เลยค่ะอ๋อใครยังไม่ได้ดูภาคแรกแนะนำให้ดูในช่องก่อนได้นะจ๊ะเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมค่ะก่อนการรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสปอยหนังอารมณ์ดี Lady Spoil ด้วยนะคะสองครอบครัวอลเวงที่บ้านติดกันและมีสายสัมพันธ์อันน่าปวดหัวดังนี้คนนี้ชื่อดัสตี้เป็นพ่อแท้ๆของลูกชายกับลูกสาวส่วนตาคนนี้ชื่อแบดเป็นพ่อเลี้ยงของลูกดัสตี้หรือก็คือผัวใหม่นั่นแหละมาแต่งกับเมียเก่าส่วนดัสตี้ก็มีเมียใหม่และก็มีลูกเลี้ยงติดมาด้วยหนึ่งคนซึ่งทั้งสองบ้านนี้ตอนนี้เขาสนิทรักใคร่ปองดองกันแล้วค่ะจนเวลาผ่านมาใกล้จะถึงวันคริสต์มาสที่โรงเรียนเขาก็จัดงานและมีการแสดงของเด็กๆคุณครูก็อยากให้ทุกคนรับชมกันแบบได้อรรถรสเลยบอกให้พ่อแม่ทั้งหลายผ่อนคลายเก็บมือถือใส่กระเป๋าเพราะทางเราคอยเก็บภาพให้อยู่แล้วเขาก็เชื่อกันนะคะ iPhone iPad มาเต็มและก็เริ่มการแสดงกันอย่างน่ารักสดใสพอมาถึงช่วงเขียนความในใจลูกสาวก็เผยออกมาว่าไม่ชอบวันคริสต์มาสเพราะช่วงหนึ่งไม่มีพ่อซึ่งก็คือดัสตี้อยู่ฉลองด้วยกันเลยส่วนตาแบดก็แกล้งจัดแบบไม่จริงจังเพียงเพื่อต้องการเอาชนะและตอนนี้น้องต้องเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างบ้านสองหลังเพื่อจัดงานคริสต์มาสสองครั้งซึ่งเด็กอยากจะจัดกันแบบพร้อมหน้านั่นจึงเป็นที่มาของไอเดียการจัดแบบรวมญาติครั้งเดียวและเชิญแขกเพิ่มซึ่งก็มีแค่พ่อกับแม่ของตาแบดเองค่ะแต่แล้วจู่ๆพ่อของดัสตี้ก็โทรมาพรุ่งนี้จะมาหามารับที่สนามบินด้วยปู่คนที่โทรมานี่ไม่มีใครเชิญนะและดัสตี้ก็ดูจะหงุดหงิดด้วยเพราะกลัวว่าพ่อตัวเองจะมาทำงานเขาพังวันต่อมาเลยพากันไปเขียนป้ายยืนรอชูคอรอกันไปเห็นแล้วนั่นไงพ่อของดัสตี้คนนี้ชื่อปู่เคิร์ตนะคะแกเป็นสายแข็งชอบใช้กำลังแถมเจ้าชู้อีกแล้วก็มีคุณปู่อีกคนโผล่ตามมาติดๆคนนี้ชื่อปู่ดอนแกเป็นสายอ่อนชอบจุ๊บกับลูกเป็นพ่อของตาแบดส่วนแม่ไม่ได้มาปู่ดอนแกว่ามีญาติติดโควิดแม่เลยต้องคอยเฝ้าอยู่ที่บ้านค่ะพอกลับมาถึงบ้านก็ดูเหมือนว่าเด็กๆจะชอบปู่ดอนมากกว่าปู่เคิร์ตมันเหมือนคนละ feel คนหนึ่งดูชิลๆอีกคนดูโกรธกริ้วตลอดเวลาปู่ดอนก็มาเอาใจเด็กๆให้คุกกี้ชิ้นเล็กๆไปกินและบอกว่าคุณย่าทำมาแต่ว่ามันเหมือนซื้อมามากกว่าส่วนปู่เคิร์ตก็มานั่งบ่นดัสตี้ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปจะอะไรก็ต้องเชื่อไอ้พ่อเลี้ยงหน้าเหยหัวหยิกตลอดแกเลยคิดจะป่วนงานคริสต์มาสนี้โดยชวนให้ออกไปจัดงานกันนอกบ้านและแกก็กดสั่งจองที่พักระดับเซเลบผ่านแอป Agoda ทันทีทุกคนก็ดีใจ ดีด้ากันใหญ่โดยหารู้ไหมว่านั่นเป็นแผนจากนั้นก็ไม่รีรอเก็บข้าวของเตรียมเดินทางและมันก็มีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งขวางปิดท้ายรถไม่ได้ดัสตี้เลยแก้ปัญหาด้วยการโยนทิ้งค่ะไม่รู้ของใครนะคะใบนั้นและก็ออกเดินทางกันไประหว่างทางครอบครัวบ้านตาแบดเขาก็เล่นกันเฮฮาตามประสาพ่อลูกแต่ดูคนที่ถูกให้มานั่งข้างหลังสิคะหน้าตานี่อย่างเซ็งแถมโดนลูกชายขับเบียดมาเย้ยข้างๆด้วยทุกคนก็เดินทางกันมาเรื่อยๆผ่านวิวสวยๆมาหลายที่และแล้วก็มาถึงที่หมายลูกชายก็เหมือนจะไปแอบปิ๊งเด็กแถวนั้นเข้าให้สวยน่ารักสดใสโดนใจไว้โจแต่ก็โดนล้อจนอายไปก่อนเลยยังไม่ได้เข้าไปจีบจากนั้นทุกคนก็พากันเข้ามาด้านในซึ่งข้างในดูแพงมากแต่แบดที่เห็นแกก็ตื่นเต้นรีบวิ่งไปเล่นที่ห้องน้ำหรูและก็ได้รู้ว่ามันสั่งงานด้วยเสียงค่ะแถมปิดก็ไม่เป็นน้ำกระเด็นเปียกไปหมดพอจะเปลี่ยนชุดก็หากระเป๋าเสื้อผ้าไม่เจอแสดงว่าใบที่ดัสตี้โยนทิ้งไปเนี่ยของตาแบดแกนี่เองหลังจากจัดแจงของกันเสร็จแล้วทุกคนก็พากันมาพักผ่อนกันที่ห้องโถงลูกชายก็เผลอไปเปิดแผ่นเพลงซึ่งมันเป็นเพลงที่ปู่เคิร์ตชอบมากรวมถึงโรเจอร์พ่อแท้ๆของลูกเลี้ยงดัสตี้ด้วยส่วนดัสตี้นั้นโคตรเกลียดเพลงนี้เลยเพราะตอนเด็กเคยอยากจะร้องโชว์ปู่เคิร์ตแต่ปู่แกไม่สนใจมัวแต่หลีแม่เพื่อนแบบไม่ส่งไม่สนประจำเดือนกันเลยแล้วก็มีแบบนี้อีกหลายครั้งด้วยทำให้ดัสตี้มีอดีตในวัยเด็กที่ไม่ค่อยดีเลยเดินหนีเพราะหงุดหงิดและคิดว่าปู่เคิร์ตจะทำงานคริสต์มาสปีนี้พังแน่ๆแต่แบดก็เลยตามมาเตือนสติว่าคนที่ทำแบบนั้นได้ไม่ใช่ปู่เคิร์ตหรอกมีแต่คนที่อยู่ในกระจกเท่านั้นแกปั่นเพื่อให้ดัสตี้หันไปมองตัวเองแต่กระจกมันพิเศษค่ะมองยังไงมันก็จะเห็นแต่คนข้างๆลางตาแบดก็เลยไม่ค่อยจะดีเลยบอกให้ดัสตี้ลืมลืมเรื่องนี้ไปมาเอาใจเด็กๆกันดีกว่ามาร่วมมือกันทำให้งานนี้สนุกทำให้เด็กๆมีความสุขเพื่อเป็นการหักหน้าปู่เคิร์ตค่ะวันต่อมาเลยพาเด็กไปช้อปปิ้งวิ่งเล่นหิมะตกแต่งประดับไฟที่พักกันซะชุดใหญ่แต่ก็อยู่ได้ไม่นานเพราะความซุ่มซ่ามของตาแบดแกใช้รถกวาดหิมะตูดสายไฟมากินซะเกลี้ยงปู่เคิร์ตที่เห็นก็หัวเราะสะใจอัดคลิปไว้จะเอาไปลง YouTube พอเวลาประมาณตีสองก็มีมือดีไปปรับเร่งอุณหภูมิในบ้านพวกก็ร้อนกันตับแลบกระดกขึ้นมากันกลางดึกเลยไปปรับกลับแล้วก็แอบซุ่มดูจนรู้ว่าเป็นลูกเลี้ยงของดัสตี้นี่เองน้องชอบนอนร้อนๆเหมือนตอนอยู่เมืองไทยนั่นทำให้ปู่เคิร์ตยิ่งเคืองมากเหมือนดัสตี้ตามใจลูกเลี้ยงจนเคยตัวเลยเบิ่งไปต่อว่าซะชุดใหญ่ใส่เต็มดัสตี้ก็เลยจะไปคุยให้แต่พอไปก็ไม่กล้าค่ะไม่ได้ต่อว่าได้แค่ต่อรองกันไปมาอย่างกับต่อราคาแม่ค้าในตลาดไม่เด็ดขาดจริงๆเช้าวันต่อมา ลูกชายก็อยากจะจีบสาว ปู่กับพวกพ่อก็มาแนะนำกันคนละวิธี เด็กก็ไม่รู้จะเชื่อใครดี เลยวิ่งหนี เรื่องนี้เอาไว้ก่อน และเนื่องจากตอนนี้ยังไม่มีต้นคริสต์มาสมาประดับไว้ในบ้านเลย ปู่เคิร์ตเลยหาเรื่องป่วนชวนให้มาตัดในที่สาธารณะ และโบยว่าเป็นความคิดของดัสตี้ ซึ่งถ้าโดนจับมานี่มีโทษหนักนะคะ แต่แบดได้ยินงั้นก็เลยอาสาจะตัดให้ โดยเลือกต้นที่ใหญ่และสวยได้รูป แต่ตัดได้ไม่ทันไรก็ต้องลอยละลิ้วลิ้วออกมา ก็เพราะว่าไอ้ต้นที่ตัดมันด้านเป็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ แต่ก็เอากลับมาประดับกันซะสวย แล้วก็ซวย เพราะต้องจ่ายค่าปรับตั้งหกแสนซึ่งเป็นต้นคริสต์มาสที่แพงมาก เลยต้องยืนเชยชมกันไปให้คุ้มราคา แต่ดูเหมือนว่าปู่ดอนแกหายไป อยู่กันไม่ครบค่ะ เลยต้องออกไปตามหา แล้วก็ไปเจอหมาป่ากำลังจะลุมกินโต๊ะแกอยู่ แต่ดัสตี้ก็มาช่วยไว้ได้ทัน พากันกลับที่พักอย่างปลอดภัย และด้วยความที่ตกใจ พอลูกคู่นี้ก็มาแสดงความห่วงใยกัน ส่วนอีกคู่ที่แดกดันก็นั่งอิจฉากันไป ตอนนั้นเมียก็เริ่มสงสัยว่าทำไมปู่ดอนไม่พาเมียมาด้วย ต้องเฝ้าคนป่วยจริงหรือเปล่า แต่ก็ได้แค่สงสัยต่อไปค่ะ วันต่อมาก็พากันมาโยนโบว์ลิ่ง ดัสตี้ก็สอนลูกชายเล่นแบบมีรางกั้น เพราะอยากให้ลูกได้คะแนน แต่ปู่เคิร์ตอยากให้เรียนรู้แบบแมนๆ เลยให้เอารางออก แล้วก็ตามคาดค่ะ โยนยังไงก็รางท่อ เลยลงไปชักดิ้นชักงอไม่พอใจ คนแถวนั้นเขาเห็นสกอร์ที่มีแต่ไข่คะแนนเป็นศูนย์ทุกใบ เลยพากันมารุมดู แต่ปู่ก็บอกให้ลุกขึ้นสู้ คนแถวนั้นจากหัวเราะเยาะขำก็เปลี่ยนเป็นปรบมือเชียร์และมีแอบแทงเสียเล่นพนันกันด้วย พอลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายของเกม แต่โยนไปแล้วเหมือนลูกมันดูเอ็นเอ็นนะคะลุ้นกันเยี่ยวเหนียวจนเกือบจะถอดใจ แต่ลูกมันไซเลยได้ไปตั้งหนึ่งคะแนน ดีใจกับคนที่แทงเสียด้วยนะคะ ปู่เคิร์ตเลยฉลองพาไปขอพรกับซานต้า ให้บอกไปว่าอยากจะล่าไก่งวง ขอปืนลูกซองแรงๆแบบควงสักกระบอก แต่ก็โดนปู่ดอนมากล่อมจนเปลี่ยนใจ หลานสาวเลยเสนอตัวขอล่าเอง แล้วก็ดวงเฮงได้พรไป วันต่อมาเลยได้ไปล่าสมใจ ชะตาไก่ก็น่าจะขาดแล้วค่ะงานนี้ เพราะมีเหยื่อเต็มไปหมด แต่มีตัวหนึ่งเก่ามาก น่าจะเป็นตัวเปิดวิ่งเข้ามาบวกแบบไม่กลัวกระสุน น้องเลยตกใจลั่นไกล จนกระสุนเฉียวไหล่ปู่เคิร์ตน้องเลยเฮิร์ตฆ่าไก่อัดใส่ไปสองนัด แล้วก็แบ่งกันไปสองตัว เอาไปทำแกงคั่วกินกันให้ทั่วบ้าน ส่วนปู่เคิร์ตก็ต้องมานอนโรงพยาบาลรักษาตัวค่ะ ดัสตี้ที่ไปเยี่ยมก็ดันไปทะเลาะกับแกอีก แต่ปู่เคิร์ตแกก็ฟัดแบบชิวๆนะ การเต้นของหัวใจคงที่มาก นิ่งๆ ส บายๆแต่พอลูกชายจะเผยความในใจที่เก็บไว้มานานปู่แกก็ลนลานจนเครื่องแทบจะระเบิดเพราะความอยากรู้ค่ะถึงใจเต้นรัวแต่ตัวก็ยังนิ่งนะกำลังจะสารภาพรักกันอีตาแบดก็เข้ามาขัดจังหวะกะจะพาไปปลดปล่อยเพราะเห็นคู่นี้หงอยกันมานานนึกว่าจะพาไปบาร์โป๊ดูเต้นรูดเสาแต่ตาแบดแกไม่เอาเพราะอยากดู stand-up comedy ดัสตี้กับพ่อก็ดูเหมือนจะไปกันได้ดีแต่หันไปอีกทีพ่อก็ไปหลีสาวอีกแล้วค่ะและปู่ดอนก็โดนเชียร์ให้ขึ้นไปเล่นตลกเอาให้ฮาแบบที่ว่าหม่ำจกมกก็ยังอายดัสตี้ที่เห็นพ่อลูกคู่นี้เขาดีดาเฮฮากันอยู่ตลอดก็เกิดอิจฉาเลยเสนอบนเวทีไปว่าอยากดูการแสดงหัวข้อเรื่องหย่าร้างค่ะปู่ดอนแกก็เหมือนจะหลุดอาการออกพูดบอกชื่อเมียออกมาด้วยความเศร้าจนตาแบดแกเดาถูกว่าพ่อแม่นั้นเพิ่งหย่ากันไอ้ที่ว่าอยู่เฝ้าคนป่วยอะไรนั่นปู่ดอนโกหกค่ะรวมทั้งเรื่องคุกกี้ที่เอามาฝากหลานๆด้วยวันต่อมาตาแบดเลยน้อยใจที่พ่อปิดบังไม่ยอมบอกตั้งแต่แรกและก็เอาคืนดัสตี้ตัวดีที่เป็นต้นเหตุด้วยการโทรเรียกโรเจอร์ให้มาร่วมงานด้วยคู่นี้นี่เขาไม่ถูกกันอย่างแรงนะคะเจอหน้าแล้วเหมือนจะฆ่ากันปู่เคิร์ทที่เห็นงั้นก็สะใจสุดท้ายดัสตี้กับตาแบดก็กลับมาทะเลาะกันอีกครั้งและคืนนั้นบ้านนี้เขาก็ต้องไปแสดงแฟลชม็อบยืน freeze แช่แข็งให้คนเขาดูกันด้วยแต่ด้วยความที่ผิดใจเหม็นขี้หน้ากันหลายคู่จู่ๆก็เริ่มจะออกนอกบทสุดท้ายงานก็ล่มค่ะและเนื่องจากคนดูมีจำนวนมากจะลำบากถ้าซัดกันตรงนี้เลยพากันไปด้านนอกคนดูเขาก็ตามไปด้วยนะคะเขาอยากดูมวยและเนื่องจากมันมีหลายคู่เลยไม่ได้สู้กันสักทีมีแค่เอาหิมะปากันแต่คนที่โดนนั้นมีแต่ปู่ดอนค่ะเช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันคริสต์มาสงานก็ล่มสมใจปู่เคิร์ตจนได้ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านซึ่งก่อนไปตาแบดก็โยนกระเป๋าของดัสตี้ทิ้งค่ะเอาคืนจะได้หายกันตอนนั้นต่างคนก็ต่างเศร้าขนาดตุ๊กตาหิมะยังทำหน้าเหงาเลยแต่ก็เดินทางออกไปไหนกันไม่ได้ค่ะเนื่องจากมีหิมะถล่มเพราะพายุเข้าเลยต้องวนรถกลับเมืองไปนั่งเน่ากันในโรงหนังและทุกคนก็บังเอิญมาเจอกันในนั้นแถมยังมานั่งแถวเดียวกันอีกและก็จ้องกันไปมามองหน้าเหมือนอยากจะพูดอะไรกันจู่ๆไฟก็ดับค่ะดูท่าจะนานด้วยเลยต้องออกมารอกันที่ล็อบบี้และตอนนี้ปู่เคิร์ตก็สารภาพกับดัสตี้ว่าที่ทำทั้งหมดก็แค่กลัวจะเสียลูกคนเดิมไปเพราะโดนตาแบดมาเปลี่ยนนิสัยซะไม่เหลือเขาเดิมจริงๆแกพูดซึ้งกว่านี้นะเพราะจำประโยคในหนังที่ดูเมื่อตะเกียมาพูดไม่ได้คิดเองค่ะและปู่ทั้งสองก็บังเอิญไปเจอกันตอนเยี่ยวปู่เคิร์ตก็แนะนำปู่ดอนให้รู้จักอัพสายแข่งบ้างพอออกมานอกห้องน้ำแกเลยวิ่งเข้าไปไฟตาแบดค่ะ ส่วนปู่เคิร์ตก็เห็นหลานเอาแต่ยืนจ้องคนรักเลยเข้าไปทักและเชียร์ให้ลุยเลยน้องเลยเดินเข้าไปแบบกล้าๆกลัวๆเพราะถ้ามัวเอาแต่เขินมันจะไม่ทันกินฝ่ายหญิงก็ยืนตื่นเต้นเตรียมจูบแล้วก็เกือบจะวูบเพราะน้องเดินไปจูบอีกคนค่ะอ้าวที่แอบชอบมาตลอดนี่คนนี้หรอกเหรอทำเอากองเชียร์เนี่ยเงิบไปตามๆกันเพราะนั่นมันก็พี่น้องแต่เป็นพี่น้องแบบไม่แท้ค่ะโรเจอร์ก็ไม่พอใจและไม่อยากเกี่ยวข้องกับบ้านนี้อีกเลยจะพาลูกสาวลุยหิมะกลับแต่ดัสตี้ก็มาห้ามไว้และสารภาพความในใจออกมาว่าเป็นห่วงพร้อมกับพูดบอกรักลูกเลี้ยงออกมาและบอกว่ารักโรเจอร์ด้วยและก็บอกไปซะทุกคนในบ้านมีพยานรู้เห็นกันท่วมท้นทุกคนก็เลยคิดได้หายเคืองกลับมาคืนดีกันหมดแต่โรเจอร์ก็ยังยืนยันจะกลับไม่ยอมอยู่ฉลองคริสต์มาสกับคนอื่นๆแต่แบดแกเลยขึ้นไปร้องเพลงโปรดให้ฟังเพื่อเปลี่ยนใจและก็ร่วมร้องเชียร์กันไปทั้งโรงหนังรวมทั้งดัสตี้ด้วยตอนนี้ปู่เคิร์ตที่หลีสาวอยู่ก็หันมาชมลูกชายแล้วค่ะจีบไปฟังไปด้วยได้แล้วนั่นทำให้ดัสตี้ไม่เกลียดเพลงนี้อีกต่อไปและแล้วโรเจอร์ก็ทนไม่ไหวเปลี่ยนใจขอมาขึ้นเวทีและเปลี่ยนโรงหนังแห่งนี้ให้เป็นสถานที่จัดงานฉลองคริสต์มาสปีนี้ซะเลยส่วนเมียใหม่ที่เอาแต่เขียนนิยายจดใส่สมุดตลอดไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็เอาผลงานไปให้เมียเก่าดูเพื่อให้รู้ว่าเธอเขียนให้นางค่ะเอาตัวตนและนิสัยจริงๆของเมียเก่าที่เป็นสุดยอดคุณแม่มาเขียนนี่เองส่วนลูกชายก็ไปยืนแจกจูบกับเด็กสาวให้อุตลุดและก็มีเด็กตุ๊ดมายืนรอต่อคิวด้วยวันนั้นทุกคนก็ฉลองคริสต์มาสกันอย่างสนุกสนานหลังจากจบเทศกาลไปแล้วก็มาส่งพวกคุณปู่บินกลับบ้านปู่เคิร์ตก็จับดัสตี้เข้ามาจูบเหมือนกันค่ะทำเอาตกอกตกใจไปตามๆกันจากนั้นก็สั่งลาปู่เคิร์ตก็อาสาจะสอนวิชาจีบสาวให้ปู่ดอนและทั้งคู่ก็ซี้กันไปในที่สุดหลังจากส่งสองปู่ไปแล้วแม่ของตาแบดก็โผล่มาเด็กๆก็ดีใจที่เห็นคุณย่าแต่แกมากับใครรู้ไหมคะซัลลี่นักบินวีรบุรุษที่ช่วยชีวิตคนด้วยการเอาเครื่องลงจอดที่แม่น้ำฮัดสันเป็นคนดังระดับนี้แทนที่ตาแบดจะดีใจแต่ไม่เลยค่ะซัลลี่อุตส่าห์เดินเข้ามาทักว่านี่คงเป็นแบดใช่ไหมแต่แกตอบไปว่าไม่ใช่แล้วก็วิ่งหนีไปตอนนี้ตาแบดก็ได้ลิ้มรสชาติความเป็นลูกเลี้ยงเข้าให้แล้วค่ะจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องสงครามป่วนตัวพ่อสุดแสบคูณสองคลิปหน้า Lady Spoil จะมาสปอยเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ